ครับผมนายณัฐ ทรัพย์สิริผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ได้ส่งเสริมโครงการเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต โดยกิจกรรมหลักของโครงการคือ การส่งเสริมการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย และยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้เพศวิถี และทักษะชีวิต การใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ
ในด้านการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีนะคะ มีการติดตามนิเทศ ประเมินผลการเรียนรู้โดยครูผู้สอน ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้เรียน หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ก็จะมีการประชุม PLC เพื่อปรึกษาหารือในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาและหาแนวทางในการพัฒนา ในแต่ละระดับชั้นเรียนต่อไปค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ได้จัดหลักสูตรเพศวิถีศึกษา โรงเรียนได้จัดโครงการเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยการปรับหลักสูตรสถานศึกษา มีการออกแบบการเรียนรู้ของคุณครู การจัดกิจกรรมเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต เพื่อบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
งานนิเทศโรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ได้ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา ทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคณะกรรมการนิเทศภายในของโรงเรียนใน 3 ระดับได้แก่ 1. คณะกรรมการในระดับปฐมวัย 2. คณะกรรมการระดับประถมศึกษา 3. คณะกรรมการระดับประถมศึกษาตอนปลาย และยังได้รับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 เพื่อส่งเสริมการพัฒนาครูผู้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตให้ครอบคลุมทั้ง 6 มิติ และพัฒนาครูให้มีสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับช่วงวัย มีการสะท้อนผลการนิเทศติดตาม สรุปผลการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ รายงานผู้บริหารหากพบว่าครูท่านใดประสบปัญหาด้านการเรียนการสอน มีการใช้กระบวนการ PLC ในการวางแผนการพัฒนา และแก้ไขปัญหาโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย
ด้านการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งซางดงหลวง ได้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งได้ดำเนินตามระบบ 5 ขั้นได้แก่ ขั้นที่ 1 การรู้จักนักเรียนรายบุคคล ขั้นที่ 2 การคัดกรองนักเรียน ขั้นที่ 3 การส่งเสริมพัฒนา ขั้นที่ 4 การป้องกันและแก้ไขปัญหา ขั้นที่ 5 การส่งต่อภายในและภายนอก มีคลินิกให้คำปรึกษา แนะนำกรณีเด็กเผชิญสถานการณ์เรื่องเพศตามระดับของปัญหา โดยเริ่มจากครูประจำชั้น ครูแนะแนว เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ และนักจิตวิทยาค่ะ
สำหรับพี่ๆแกนนำก็จะทำหน้าที่ให้คำปรึกษากับน้องๆในโรงเรียนเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเพศ เป็นตัวแทนของนักเรียนในการนำปัญหาเรื่องเพศของนักเรียนในโรงเรียนประสานกับคุณครูเพื่อแก้ปัญหา
ในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนะเจ้าเนาะทางโรงเรียนได้สร้างความเข้าใจกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ในการให้ความรู้กับอันเรื่องเพศศึกษานะเจ้าเนาะที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นความสำคัญในการดูแลพฤติกรรมทางเพศของลูกหลานนะเจ้าเนาะ และยังสร้างความเข้าใจว่าการสอนลูก เรื่องเพศศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็น และบ่ใช่เรื่องที่น่าอายอีกต่อไปนะเจ้าเนาะ